ในช่วง เดือนหลังของมิถุนายน 2564 นี้ และดวงทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไร คลิปนี้เป็นราศีกรกฎจนถึงราศีธนูเรามารับชมกันนะ ราศีกรกฎ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เนื้อหอมมากเป็นพิเศษ มันจะมีดวงดาวที่มาเกาะกลุ่มกันแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยทำไมเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีแต่คนมา เสนอไมตรีให้เรานะ แต่มันมีความยากอยู่นะ คล้ายๆกับว่า ถึงเราจะ มีเสน่ห์ดี ถึงเราจะเปิดโอกาสให้ตนเองและผู้อื่นได้เข้ามา แต่จะมีความพร้อมและไม่พร้อมเนี่ย เจือปนกันไป คล้ายๆกับว่า เราชอบใครบางคน แต่เขาไม่ชอบเรา นะทีคนที่เขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขา มันก็เหมือนกับ มันยังมีความไม่ลงตัวอยู่เยอะราศีกรกฎ แต่ถ้ามองในแง่ของธุรกิจการงานการเงินนะ มันก็เป็นจังหวะเวลาที่เรา เบื่อเบื่อเซ็งๆคล้ายกับว่า ไอ้สิ่งที่เรา ไปนัดแนะเอาไว้อะ ว่า เรื่องของเงินเนี่ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องได้เงินแล้วนะ ถึงเราจะต้องได้งานแล้วนะเราทำงานไป หรือเราขายสินค้าไปเราให้เครดิตไปสมมติใช่ไหมเราจะต้องได้รับการชำระเงินมาก็ รู้สึกมันเลื่อนไปไม่มีกำหนดเงี้ย เงินใดๆที่ราศีกรกฎรอคอยอยู่อ่ะมันดูเหมือนช้าไปหมดดังนั้นช่วงนี้ก็ลดความคาดหวังเรื่องเงินทองเอาเวลาไปบริหารเสน่ห์นะถือว่าเป็นช่วง15 วันที่เราอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะแต่ก็ยังดีก็มีความสุขอยู่ยังมีความสุขอยู่เดี๋ยวเลยช่วงนี้ไปแล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่องของเงินทองใหม่ต่อมาราศีสิงห์ สิงห์เนี่ยนะ ตรงข้ามกันเลย สิงห์นี่เรื่องรักพักไว้ก่อน คนเกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้ มีจิตใจที่ตรึกระลึก นึกถึง ธรรมะ <laughs> นึกถึงความสงบนะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยทำไมรู้สึกว่าอยากจะ ปลีกวิเวกนะ ไม่ต้องเจอกับคนมากมาย นะ บางทีอ่ะคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยใช้ช่วงจังหวะเวลาของดวงแบบนี้ ในการพิจารณาตัวเราว่าจริงๆแล้วเราเหมาะกับงานแบบไหนเราเหมาะกับคนแบบไหนเราจะอยู่เป็นโสดหรือเราจะมีคู่ดี นะแล้วมันมีแนวโน้มว่าจะเอ็นเอียงไปทางที่ว่าทำอะไรแบบสงบสงบแบบอายุก็เริ่มมากขึ้นเริ่มไขว่คว้าอะไรน้อยลงแล้วมันคล้ายๆกับว่าตั้งแต่ราศีสิงห์เนี่ยจะมี แง่คิดมุมมองที่ จะไปในทาง มุ่งที่อยากจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวถ้าคนที่ อายุยังไม่มากนักเนี่ยก็จะ เข้าไปสู่ การ มุ่งเก็บเงินเก็บทองทำงานบ้างงานเลยนะซึ่งถามว่ามันเป็นโอกาสที่ดีไหมเป็นจังหวะเวลาที่ดีมาก เพราะว่ามันดูเหมือนกับเป็นช่วงที่เราอ่ะจะเจอ หรือจะใช้เวลาเนี่ยนะ นึกถึงแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราที่มันจะทำให้มั่นคงได้ในระยะไกลดังนั้นคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเรื่องของความรักช่วงนี้เป็นช่วงที่มุเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินสร้างธุรกิจหรือวางแผนสำหรับอนาคตคนเกิดราศีสิงห์นี่มีโอกาสที่จะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย บางทีก็เป็นไปได้นะ ว่าไอ้การที่เราไปมุ่งเรื่องของ งานของเงินมากก็เพราะว่ามันเป็นจังหวะเวลา ที่เราอ่ะ จะได้ ตำแหน่งขึ้น แล้วเราก็จะต้องมีงานเพิ่มขึ้นถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็น่าจะได้ขยายสาขาหรือได้ทดลองทำงานอะไรใหม่ๆที่เรามีความรู้สึกว่าถนัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เรากลัวมันจังเลยทำนองนี้ไม่ต้องกลัวนะลุยเต็มที่เพราะว่าดวงให้แล้วจังหวะครึ่งเดือนนี้ต่อมาราศีกัน กันเป็นจังหวะเวลาที่ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานเต็มที่แล้วทำให้เราได้ลาภได้ผล ฉันมองว่าราศีกันเนี่ยนะเป็นราศีที่อาจจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆเป็นราศีที่อาจจะได้คู่แบบฟลุกมาพร้อมๆกันเลย มันเหมือนกับว่า ทำไมมันถึง มาประจวบเหมาะนะคล้ายกับว่าถ้าเป็นความรักใช่ไหม คู่ที่สวรรค์ส่งมา คล้ายๆกับว่าเราจะมีความรักเนี่ยในแบบที่ เราคาดไม่ถึง คนรักที่มีอยู่แล้วสมมติใครมีคู่ใช่ไหม ก็อาจจะจู่ๆก็ได้โชคลาภหรือทำตัวดีมากจนเรารู้สึกว่ามีความสุขกับความรักนั้นจังเลยเรื่องของความรักเด่นในขณะเดียวกันธุรกิจนะและโชคลาภก็มาพร้อมๆกันจะว่าไปราศีกันนี่ช่วงครึ่งเดือนนี้เนี่ยถือว่าดวงดีที่สุดโดยภาพรวมแล้วราศีกันเนี่ยอยากได้อะไรก็ได้ถ้าพูดง่ายๆนะดังนั้นจะอะไรอีกล่ะ เสียอย่างเดียวถ้าเกิดว่าจะรู้สึกล่าช้า คือเรื่องของบ้านครอบครัว พอนึกถึงทีไร มันก็มีความรู้สึกแบบหดหู่คล้ายๆกับเราอ่ะยังไม่สามารถที่จะดูแลคนทางบ้านได้ดีมากนักก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเอาความสุขของเรานะไปแบ่งปันนะไปแบ่งปันให้กับคนที่อยู่ทางบ้านทางครอบครัวก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรแบ่งปันเขาเลยนะเดี๋ยวรอจังหวะเวลาดีๆทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้นเองต่อมาราศีตุล ราศีตุลช่วงนี้เนี่ย ต้องระวังอย่างหนึ่งคล้ายกับว่า สิ่งที่ เคยได้มันอาจจะจู่ๆก็ ร้างราห่างไป อะไรที่เคยทำแบบนี้แล้วสำเร็จบางทีเอ๊ะทำไมทำเหมือนเดิมแล้วมันถึงพลาดไปได้แต่ไม่เป็นไรคนเกิดราศีกุมนะ ก็ยังโชคดีที่ ธุรกิจการงานของเราเนี่ย มันยังสามารถประคับประคองไปได้แต่ว่าเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนวิธีการดู สิ่งใดที่เราเคยทำสำเร็จแล้วเนี่ยบางทีทำอีกทีนึงอ่ะมันอาจจะไม่ได้สำเร็จเหมือนเดิมก็ได้นะ มันเราไม่จำเป็นนะที่เราจะต้อง ทำเหมือนเดิมนะบางครั้งเนี่ยบางทีเทคโนโลยีมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนใช่ไหมคนเกิดราศีตุลก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการเจรจาวิธีการทำงานวิธีการทำธุรกิจวิธีการขายวิธีการที่เราจะ ทำอะไรให้มันได้เงินมาเนี่ยบางทีมันต้องลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆดูบ้างช่วงนี้ หลายคนเนี่ยมันเหมือนกับมี โรคแปลกๆอ่ะ คล้ายๆ เป็นโรคกรรมอ่ะ <laughs> คล้ายๆเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้เนี่ยเข้ามารังควานรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขั้นเนื้อขั้นตัวสุขภาพไม่ค่อยปกติก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลมากถึงแม้หมอจะหาสาเหตุไม่ได้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะผ่านไปเองต่อมาราศีพิจิก พิจิกนี่นะ จะเป็นราศีที่ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกราศีหนึ่งเป็นราศีที่ ต้องระวังคนพูดแล้วเราก็รู้สึกว่าต้องฟังหูไว้หูนะ บางทีอ่ะเราเชื่อเซนส์ตัวเองยังจะดีกว่าอีกช่วงนี้พิจิกนะ โดยพื้นฐานพิจิกนี่เป็นราศีที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นยำช่วงนี้ก็สามารถที่จะเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองได้มากขึ้น เชื่อได้มากขึ้นแล้วราศีพิจิกนี่ก็สามารถจะ ทำอะไรที่แบบฟลุกๆอ่ะได้ผลเป็นอีกราศีหนึ่งซึ่งอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ได้ราศีพิจิกนะ อาจจะมีเพื่อนเก่า เข้ามาหา นะอาจจะมี connection เก่าๆมาทำให้เกิดธุรกิจการงานการเงินที่ดีดังนั้นช่วงนี้บางทีนึกอะไรไม่ออก แต่ดวงดีอ่ะคนเรานะถึงแม้ว่านึกอะไรไม่ออกแต่ดวงดีนะลอง ย้อนกลับไปหาอะไรเก่าๆอย่างเช่นราศีพิจิกเนี่ยไป ทักทายไปยังเพื่อนพี่น้อง เก่าๆนะบางทีเขาอาจจะมีงานมีเงินอะไรรออยู่เขาอาจจะมีธุรกิจที่อยากให้เราสานต่อหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ connection เราที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นั้นดวงดีลุยได้เลยต่อมาราศีธนู ธนูนี่ รู้สึกว่าต้องออกแรงเยอะมากเป็นพิเศษธนูนี่นะ 1ได้งานใหญ่แน่นอน 2ต้องเหนื่อยแน่นอน 3สำเร็จแน่นอนภายใต้เงื่อนไขที่ว่ายอมเหนื่อยนะ คือไม่ได้บอกว่าธนูนี่ดวงดีนั่งนอนๆไม่ใช่เลยธนูเนี่ยดวงดีคือได้งานใหญ่ดังนั้นมีใครไหมที่เกิดธนูแล้วรู้สึกว่าได้เลยเราพร้อมลุยงานใหญ่แล้วเรายอมเหนื่อยแต่ได้เงินเยอะๆแบบนี้มาเอางานมาเอาเงินไปเลยราศีธนูก็จบไปสำหรับ12ราศีแล้วก็มีความ มีความตั้งใจว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ใช้ดวงเนี่ยเป็นแนวทางนะเป็นข้อสังเกตกันแล้วกันในการที่เราจะดำเนินชีวิตธุรกิจการงานความรัก แล้วก็ใครอยากเจาะลึกดวงชะตาส่วนตัวเนี่ยก็ค่อยนัดหมายกันมาได้ส่วนใครที่มองว่าสิ่งใดที่เป็นข้อขัดตกบกพร่องของดวงจะต้องเสริมต้องเติมด้วยวัตถุมงคลก็หลักๆเลยจะเน้นเสน่ห์นะความรักความเมตตาจากคนหรือจะเน้นเงินไปเลยหรือจะเอาทั้งสองอย่างก็ได้นะก็เลือกหากันตามที่ดวงชะตาของตัวเองนั้นนะขาดไป สิ่งใดที่เป็นการบกพร่องแล้วก็เติมให้เต็มเพื่อชีวิตจะพบกับความสุขความสมบูรณ์แล้วก็จะกลับมาพบกันกับการพยากรณ์ดวง 12 ราศีในทุกๆ 15 วันขอให้ทุกคนโชคดีนะแล้วก็ได้ใช้ดวงของตัวเองให้เกิดประโยชน์